อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล เดี๋ยววันนี้เราจะเดินเส้นทางนี้นะครับ ขึ้นอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลกันนะมาเริ่มกันเลย โอ้ชีวิตนะ ชีวิตท้าทาย <laughs> โอเค <laughs> เลือกกระเป๋าถือมาด้วยนะแทนที่จะเป็นกระเป๋าเป้นะ ไม่เป็นไร ชีวิตต้องสู้นะ โอ้ได้ละ โอ้ยตาย ทางขึ้นอุทยา
จากบริเวณทางขึ้นถึงที่ทำการอุทยานนั้นมีระยะทาง 1,300 เมตรนะครับ
น โอ้
จะเป็นเส้นทางแบบนี้นะครับ แคบๆ เรียบหน้าผานะครับ ปีนป่าปีนดงขึ้นไปเลยครับ
เราจะเดินบริเวณทางเดินเล็กๆนะ ตรงนี้นะ เป็นทางเดิน แคบๆนะครับ โอ้โห ดูครับ ดูข้างหน้าเรา เราจะเดินทางนี้นะ ขึ้นดอยขุนตาลกันนะ รู้แล้ววิธีที่ดีที่สุดคือการอุ้มกระเป๋าเรานี่เอง โอ้ โคตรหนัก โอ้ โคตร มันหนักมาก เราเดินขึ้นชันมากเพื่อนๆเราต้องเดินสูง เราผ่านป้ายนะ อีก 800 เมตรถึงอุทยานมาแล้วนะ โหโคตรเหนื่อย แล้วเราก็แบกกระเป๋านะ ที่มีน้ำหนัก น่าจะ 8 กิโลได้นะ ขึ้นมาด้วย แล้วก็มันไม่ใช่เป้ด้วยนะ มันเป็นกระเป๋าถือ โอ้โห สุดยอด เป็นการ วอร์มร่างกายตอนเช้านะ โอ้โคตรเหนื่อย เอาละ น่าจะใกล้ถึงแล้วมั้ง โคตรเหนื่อยเลย ชีวิตต้องแบกนะ แบกเป้ เลือกเดินป่า ต้องเลือกกระเป๋า ให้ถูกด้วยนะ อีก100 เมตร จะถึงแล้วอีก100 เมตร โอ้ย ไปกันต่อ
ถึงแล้วทางเข้าอุทยาน
มาถึงแล้วครับ เป็นสำนักงานอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลนะครับ อยู่บริเวณนี้นะ แล้วก็สถานที่ปั๊มพาสปอร์ตก็อยู่นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวโยนะ ติดต่อ บ้านพักนะ บริเวณนี้นะครับ พี่ๆเขาช่วยนะ